Birthday เอ้า
อะไรจ๊ะ
เค้ก
เค้ก กินแต่เค้ก เปิดยังไงล่ะ อะไรอีกล่ะ ว้าว โอ้โห เกิน โอ้โหเยอะไป
เอาไหม
เอา
Birthday โอ้โห ไม่สนใจกูเลย ได้ของขวัญวันเกิด
ต้องใส่เลยนะ
ได้ทองเลย
อันนี้ขายได้ด้วย
โอ้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโก
โอ้โห เยอะไป
เอาไหม
เอา
Birthday โอ้โห ไม่สนใจกูเลย ได้ของขวัญวันเกิด
ต้องใส่เลยนะ
ได้ทองเลย
อันนี้ขายได้ด้วย
โอ้
นะ
แหวนไปไหนนะ ทำไมไม่มีแหวนนะ
เกลียดว่ะ
เดี๋ยวแหวนเก่ามาใส่ก็ได้